สวัสดีครับ ต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องฮีลใจธรรมะครับ คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ ในขณะที่กำลังจะหลับตาลง หรือในขณะที่กำลังนั่งอยู่เงียบๆคนเดียว ภาพนั้นมันก็แวบกลับเข้ามาในหัว ภาพของความผิดพลาดในอดีต คำพูดที่เราไม่น่าพูดออกไป การตัดสินใจที่เราอยากย้อนเวลากลับไปแก้ไข วินาทีที่ภาพนั้นปรากฏ ร่างกายของเราตอบสนองทันที หัวใจมันบีบ ท้องมันมวน ความรู้สึกอับอาย เสียดาย หรือรู้สึกผิด มันท่วมท้นขึ้นมา เราเรียกอาการนี้ว่าการย้ำคิดย้ำทำ แต่วันนี้ผมอยากจะเรียกมันว่า คุกที่มองไม่เห็นครับ มันคือคุกที่เราสมัครใจเดินเข้าไป แล้วก็ล็อกประตูขังตัวเองไว้ เรากลายเป็นนักโทษ และเราก็เป็นผู้คุมเสียเอง ผู้คุมในหัวเรามันโหดร้ายมากนะครับ มันคอยฉายหนังเรื่องเดิมซ้ำๆ มันคอยตอกย้ำเราว่า แกมันแย่ แกมันไม่เอาไหน เพราะแกนั่นแหละ ทุกอย่างถึงเป็นแบบนี้ เรากำลังลงโทษตัวเอง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า กับเรื่องที่มันจบไปนานแล้ว คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ ทำไม ทำไมเราถึงปล่อยมันไปไม่ได้ ทั้งๆที่รู้ว่ามันทุกข์ ในทางธรรมะ ครูบาอาจารย์ท่านชี้ให้เห็นครับว่า มันมีเหตุของมันอยู่ เหตุแรก เราแยกไม่ออกครับ เราแยกไม่ออกระหว่างตัวเราในวันนี้ กับการกระทำในวันนั้น เราเหมารวมครับ เราไม่ได้คิดว่าเราเคยทำผิดพลาด แต่เราคิดว่าเราคือความผิดพลาด ฉันคือคนล้มเหลว ฉันคือคนไม่ดี เมื่อเราเป็นมัน เราก็สลัดมันทิ้งไม่ได้ มันกลายเป็นตัวตนของเราไปแล้ว เหตุผลที่สอง เราแอบหวังครับ ลึกๆแล้ว อัตตาหรือตัวตนของเรา มันหลอกเราครับ มันหลอกเราว่า ถ้าเราคิดถึงมันบ่อยๆ ถ้าเราย้ำมันมากพอ บางทีเราอาจจะเจอทางแก้ไขมันได้ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย
และเหตุผลที่ 3 เราคิดว่าเราสมควรถูกลงโทษ นี่คือกับดักที่ลึกที่สุดครับ เรารู้สึกผิด แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่สมควรที่จะมีความสุข การจมอยู่กับความทุกข์นี้ มันคือบทลงโทษที่เรามอบให้ตัวเอง เพื่อชดใช้กับสิ่งที่ทำลงไป ทั้งหมดนี้คือโซ่ตรวนที่ล่ามเราไว้กับคุกอดีตครับ ตราบใดที่เรายังเป็นมัน ยังหวังจะแก้มัน และยังคิดว่าเราสมควรทุกข์ เราไม่มีทางปล่อยวางมันได้เลย ฮีลใจธรรมะในชุดนี้ ไม่ได้จะมาบอกให้คุณลืมอดีตนะครับ เพราะการลืมมันไม่มีอยู่จริง แต่เราจะมาเรียนรู้วิธีที่จะอยู่กับอดีตนั้นอย่างแผลเป็น ไม่ใช่แผลสด เราจะมาเรียนรู้วิธีที่จะปลดล็อกกุญแจ และเดินออกมาจากคุกที่มองไม่เห็นนี้ ซึ่งกุญแจดอกแรกไม่ใช่การคิดครับ ในตอนต่อไป เราจะมาดูกันครับว่าทำไมการแก้ไขอดีตถึงเป็นไปไม่ได้ และทำไมการย้ำคิดถึงเป็นการเผาตัวเองซ้ำสอง จากตอนที่แล้ว เราได้เห็นโฉมหน้าของคุกที่มองไม่เห็น เราได้รู้แล้วว่า เหตุที่เราติดอยู่กับอดีต มันมาจากการที่เรายึดว่าเราคือความผิดพลาด และการที่เราแอบหวังจะแก้ไขมัน ในวันนี้เราจะมาเผชิญหน้ากับความจริง ข้อแรกและข้อที่สำคัญที่สุดกันครับ ซึ่งเป็นความจริงที่อัตตาของเราเกลียดมันที่สุด ความจริงข้อนั้นก็คือ เราไม่สามารถย้อนกลับไป แก้ไขอดีตได้ ไม่ว่าเราจะคิดถึงมันอีกสักกี่ล้านครั้ง ไม่ว่าเราจะเสียใจกับมันจนน้ำตาท่วมโลก ไม่ว่าเราจะจินตนาการว่า ถ้าวันนั้นเราทำอีกแบบสักกี่พันรอบ เหตุการณ์นั้นมันก็เกิดขึ้นไปแล้ว มันจบไปแล้ว มันดับไปแล้ว ตามหลักธรรมะ นี่คืออนิจจัง คือความไม่เที่ยง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา อดีตมันตายไปแล้วครับ สิ่งที่เราแบกกันอยู่ทุกวันนี้ มันไม่ใช่อดีตครับ แต่มันคือความคิดถึงอดีต ซึ่งมันเป็นความคิดที่เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ในปัจจุบัน นี่คือจุดที่เราต้องเห็นให้ชัดครับ
เหตุการณ์ที่ทำร้ายเรา มันเกิดขึ้นครั้งเดียว แต่การย้ำคิดย้ำทำคือการที่เราอนุญาตให้เหตุการณ์นั้น กลับมาทำร้ายเรา ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า เป็นครั้งที่ร้อย ครั้งที่พัน ครูบาอาจารย์ท่านมีอุปมาอุปไมยที่ชัดเจนมากครับ ท่านเปรียบเหมือนถ่านไฟร้อนๆ ความผิดพลาดในอดีต มันเหมือนถ่านไฟที่เราเผลอไปเหยียบ มันร้อนและเราก็เจ็บ ซึ่งนี่คือทุกข์ครั้งที่หนึ่ง เราชักเท้าหนี ถ่านไฟก้อนนั้น มันก็ตกอยู่ที่พื้น และไม่นาน มันก็มอด มันเย็น มันกลายเป็นเถ้าถ่าน มันจบไปแล้ว แต่การย้ำคิดย้ำทำ มันคือการที่เราเดินกลับไปจ้องเถ้าถ่านก้อนนั้น แล้วเราก็หยิบมันขึ้นมา แล้วเราก็ด่าตัวเองว่าทำไมเราถึงโง่ไปเหยียบมันนะ แล้วเราก็กำมันไว้แน่นๆ แล้วเราก็ร้องว่ามันเจ็บ มันเจ็บ เห็นภาพไหมครับ ถ่านมันเย็นไปนานแล้วครับ มือของเราต่างหากที่กำมันไว้ ใจของเราต่างหากที่สร้างความร้อนขึ้นมาเผาตัวเองซ้ำสอง ดังนั้น ภารกิจของเราในวันนี้จึงไม่ใช่การย้อนเวลากลับไปไม่เหยียบถ่านก้อนนั้น เพราะมันเป็นไปไม่ได้ แต่ภารกิจของเราคือการแบมือ การคลายมือที่กำเถ้าถ่านนั้นไว้ การวางมันลง เดี๋ยวนี้ คุณแก้ไขอดีตไม่ได้ แต่คุณปล่อยมันได้ เราต้องเปลี่ยนเป้าหมายครับ จากการพยายามแก้ไขอดีต ซึ่งทำไม่ได้ มาเป็นการหยุดทำร้ายตัวเองในปัจจุบัน ซึ่งเราทำได้ทันที แล้วเราจะวางมันลงได้อย่างไร ในเมื่อมือของเรามันกำจนเกร็งไปหมดแล้ว มันชินกับการกำไปแล้ว ในตอนต่อไปเราจะมาเรียนรู้เครื่องมือชิ้นแรก มันไม่ใช่ความคิด แต่คือการรับรู้ มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่เรียกว่าสติครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีเห็นว่าเรากำลังกำถ่านอยู่ จากสองตอนที่ผ่านมา เราได้เห็นคุกที่เราขังตัวเอง และเราได้ยอมรับความจริงแล้วว่า เราแก้ไขอดีตไม่ได้ การย้ำคิดคือการเผาตัวเองซ้ำสองด้วยถ่านที่มันเย็นไปนานแล้ว ภารกิจของเราคือการแบมือ คือการวางมันลง วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีที่จะคลายมือที่มันกำแน่นนั้นครับ กุญแจดอกแรกและดอกที่สำคัญที่สุดที่เราจะใช้เปิดล็อกที่มือของเราคือสติครับ สติฟังดูอาจจะเป็นคำที่ยิ่งใหญ่ แต่จริงๆแล้วมันเรียบง่ายมากครับ สติคือการรู้ทัน สติคือการเห็น สติคือการตื่น เมื่อภาพในอดีต ผีแห่งความเสียใจมันปรากฏตัวขึ้นมา โดยปกติเราจะทำอย่างไรครับ ทันทีที่มันมา เราจะกระโจนเข้ารวมร่างกับมันครับ เราเป็นมัน เราจมลงไปในเรื่องราวนั้น เรากลายเป็นเด็กคนนั้นที่กำลังถูกด่า เรากลายเป็นคนที่กำลังพูดจาโง่ๆออกไป เราอิน เราเจ็บ เราทุกข์ นี่คือสภาวะขาดสติ หรือหลง หลงเข้าไปในโรงหนังที่หัวเราสร้างขึ้น แต่ถ้าเรามีสติ วินาทีที่ภาพนั้นมันแวบขึ้นมา วินาทีที่หัวใจมันเริ่มบีบ สติจะเป็นเหมือนไฟฉายครับ มันจะส่องไปที่กลางใจเรา แล้วมันจะเห็นครับ มันจะเห็น อ๋อ นั่นมันความคิด เรื่องนั้นมันมาอีกแล้ว มันจะเห็น อ๋อ นั่นมันความรู้สึก ความรู้สึกอาย มันกำลังเกิดขึ้น นี่คือจุดเปลี่ยนที่พลิกชีวิตครับ มันคือการแยกตัว มันไม่ใช่เราที่กำลังอาย แต่มันคือสติที่กำลังเห็นความอายที่มันกำลังเกิดขึ้น เมื่อเราเห็นมัน แทนที่จะเป็นมัน เราจะถอยออกมาครับ จากนักแสดงที่กำลังอินอยู่หน้าฉาก เราจะถอยกลับมาเป็นผู้ชมที่นั่งดูหนังเรื่องเดิม เมื่อเราเป็นผู้ชม หนังมันอาจจะยังเศร้า มันอาจจะยังเจ็บปวด แต่ผู้ชมไม่เจ็บครับ จอหนังไม่ได้เปียกไปกับน้ำตาของนักแสดง จอหนังไม่ได้ไหม้ไปกับไฟในเรื่อง สติคือการสร้างพื้นที่ครับ สร้างช่องว่าง ระหว่างเราผู้รู้กับมันคือความคิดและความรู้สึก ทีนี้วิธีฝึกที่จับต้องได้ ทุกครั้งที่ผีตัวนี้มันโผล่มา ซึ่งมันจะโผล่มาแน่นอน หยุด ไม่ต้องสู้ ไม่ต้องกด ไม่ต้องหนี แค่หยุดนิ่งๆ รู้ รับรู้ อ๋อ มาแล้ว ความคิดเรื่องนั้น อ๋อ ใจกำลังบีบตัว ตั้งชื่อ แปะป้าย แปะป้ายมันเบาๆในใจ คิด เสียใจ อาย การแปะป้าย คือการยืนยันว่าเราเห็นมัน ไม่ใช่เป็นมัน เฝ้าดู ดูมันเฉยๆ เหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังสังเกตปรากฏการณ์ ดูซิว่าความรู้สึกอายนี้ หน้าตามันเป็นยังไง มันจุกที่อกใช่ไหม มันร้อนที่หน้าใช่ไหม ดูมันไป แล้วคุณจะค้นพบความจริงที่น่าทึ่งที่สุดครับ มันไม่เที่ยง ความรู้สึกเหล่านั้น เมื่อถูกสติจ้องมอง มันจะดิ้น มันจะแรงขึ้นมาพักหนึ่ง แล้วมันจะคลาย มันจะจางและมันจะดับไปเองครับ ถ่านไฟที่เรากำไว้ เมื่อเรารู้ตัวว่ากำ มือมันจะเริ่มคลายออกเองโดยอัตโนมัติ นี่คือกุญแจดอกแรกครับ การเห็น แต่การเห็นมันแค่หยุดการบาดเจ็บเพิ่ม มันยังไม่ได้รักษาบาดแผลเก่า ในตอนต่อไปเราจะมาเรียนรู้ยาที่จะใช้ทาแผลนั้น มันคือกุญแจดอกที่สองที่เรียกว่าเมตตา หรือการให้อภัยตัวเองครับ จากตอนที่แล้ว เราได้กุญแจดอกแรกที่ทรงพลังที่สุดมาแล้ว นั่นคือสติ เราได้เรียนรู้วิธีที่จะเห็นผีอดีต เห็นความคิด เห็นความรู้สึก โดยการถอยออกมาเป็นผู้ชม เรารู้นะว่า เมื่อสติเกิด ความคิดนั้นมันจะดับไปเอง มือที่กำถ่านไฟมันจะเริ่มคลายออก แต่ผู้ฟังหลายท่านอาจจะรู้สึกว่า เห็นก็เห็นแล้ว แต่มันยังเจ็บอยู่เลย มันยังทิ้งรอยแผล ทิ้งความรู้สึกผิดไว้ในใจอยู่เลย ถูกต้องครับ สติเปรียบเหมือนการห้ามเลือดครับ มันหยุดบาดแผลใหม่ แต่มันยังไม่ได้รักษาบาดแผลเก่า แผลเก่าที่ว่านี้คือความเชื่อที่ฝังอยู่ในใจเราว่า ฉันมันแย่ ฉันไม่สมควรได้รับความสุข ฉันสมควรถูกลงโทษ ตราบใดที่แผลเก่านี้ยังอักเสบ ผีตัวเดิมมันก็จะกลับมาหลอกเราได้เรื่อยๆครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ยาที่จะใช้สมานแผลนี้ครับ ยาที่มีชื่อว่า เมตตา หรือความรัก ความปรารถนาดี และนี่คือกระบวนการให้อภัยตัวเองที่จับต้องได้ครับ ขั้นที่ 1 การยอมรับความจริง ไม่ใช่การปฏิเสธ การให้อภัยไม่ได้แปลว่าการบอกว่าสิ่งนั้นไม่เคยเกิดขึ้น ไม่ได้แปลว่าการบอกว่าสิ่งที่เราทำมันโอเค แต่มันคือการยอมรับอย่างกล้าหาญครับ ใช่ เราทำสิ่งนั้นลงไป มันเกิดขึ้นจริง ใช่ มันคือความผิดพลาด มันสร้างความเจ็บปวด เราต้องหยุดหนีความจริง หยุดโทษคนอื่น หยุดหาข้ออ้าง แค่ยอมรับมันว่ามันคือส่วนหนึ่งของอดีตเรา ขั้นที่ 2 การทำความเข้าใจความเป็นมนุษย์ ไม่ใช่การเข้าข้าง นี่คือหัวใจของการฮีลใจครับ ให้เรามองตัวเองในวันนั้น วันที่ทำผิดพลาด มองด้วยสายตาของปัจจุบัน ถามตัวเองว่า คนคนนั้นที่ทำสิ่งนั้นลงไป เขาเป็นใคร เขาคือมนุษย์ครับ มนุษย์ที่แปลว่าผู้มีใจสูง แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์แบบ มนุษย์ย่อมทำผิดพลาดได้ มนุษย์ถูกขับเคลื่อนด้วยกิเลส ด้วยความไม่รู้ อวิชชา ด้วยความกลัว ด้วยความอยาก คนคนนั้นในวันนั้น เขาทำเพราะความไม่รู้ของเขา เขาทำเพราะสติเขายังไม่มากพอ เขาทำเพราะปัญญาเขายังไม่เท่าวันนี้ ถ้าวันนี้เรารู้แล้วว่ามันผิด นั่นแปลว่าเราเติบโตขึ้นแล้วครับ เราจะเอาปัญญาของวันนี้ไปตัดสินความไม่รู้ของเมื่อวานเพื่ออะไรครับ ขั้นที่ 3 การกล่าวคำให้อภัย การปฏิบัติจริง นี่คือยาที่เราจะทาลงไปบนแผลครับ ให้เราทำในตอนที่เราอยู่คนเดียว เงียบๆ อาจจะทำหลังจากที่เราใช้สติเห็นความคิดนั้นไปแล้ว เอามือกอดตัวเอง หรือวางไว้ที่หัวใจครับ แล้วพูดกับตัวเองในอดีต พูดเบาๆ หรือพูดในใจก็ได้ เราเรียกชื่อตัวเอง เรารู้ว่าเธอเจ็บปวด เรารู้ว่าเธอรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป เราเห็นเธอแล้วนะ เธอแบกมันมานานพอแล้ว เธอทุกข์กับมันมามากพอแล้ว เธอลงโทษตัวเองมามากพอแล้ว วันนี้เราให้อภัยเธอนะ เราอโหสิให้กับความไม่รู้ในวันนั้น วางมันลงเถอะนะ เธอสมควรที่จะเบา เธอสมควรที่จะมีความสุขได้แล้ว ทำมันซ้ำๆ ทำด้วยความรู้สึกจริงๆ น้ำตามันอาจจะไหลออกมา ปล่อยมันไหลครับ นั่นคือน้ำตาแห่งการชำระล้าง การให้อภัยตัวเองไม่ใช่เหตุการณ์ แต่คือกระบวนการ มันอาจจะไม่จบในครั้งเดียว แต่ทุกครั้งที่เราให้อภัย แผลมันจะค่อยๆสมานครับ ถ่านไฟที่เรากำไว้ สติทำให้คลายมือ เมตตาทำให้แผลที่มือมันหายครับ ในตอนหน้าตอนสุดท้าย เมื่อแผลหายแล้ว เมื่อมือเราว่างแล้ว ชีวิตบทใหม่ที่ไม่แบกโลก หน้าตามันจะเป็นอย่างไร เราจะมาสรุปการเดินทางนี้กันครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของโครงสร้างปล่อยวางความผิดพลาดในอดีตแล้วนะครับ ตลอด 4 ตอนที่ผ่านมา ฮีลใจธรรมะได้พาพวกเราเดินทางจากคุกที่มองไม่เห็น สู่การยอมรับความจริงว่า อดีตแก้ไขไม่ได้ และการย้ำคิดคือการเผาตัวเองซ้ำสอง เราได้เรียนรู้กุญแจดอกแรกคือสติ วิธีเห็นความคิดโดยไม่เป็นมัน เพื่อคลายมือที่กำถ่านไฟไว้ในตอนที่3และเราได้ใช้ยาที่ทรงพลังที่สุดคือเมตตาในกระบวนการให้อภัยตัวเอง เพื่อสมานแผลเก่าที่อักเสบในตอนที่4มาถึงตอนนี้ ผู้ฟังหลายท่านคงรู้สึกเบาขึ้น สงบขึ้น แต่ก็อาจจะมีคำถามสุดท้ายครับว่า แล้วชีวิตบทใหม่นั้น มันหน้าตาเป็นยังไง มันแปลว่าเราจะลืมอดีตนั้นไปเลยหรอ คำตอบคือไม่ครับ การฮีลใจ การปล่อยวาง ไม่ใช่การลบความจำ อดีตมันไม่ได้หายไปไหนครับ ความผิดพลาดนั้นมันยังคงเป็นข้อเท็จจริง แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือท่าทีที่เรามีต่อมันครับ 1. มันเปลี่ยนจากแผลสดเป็นแผลเป็น แผลสดคือแผลที่แตะเมื่อไหร่ก็สะดุ้ง ก็เจ็บ เลียดยังซิบ การย้ำคิดย้ำทำคือการสะกิดแผลสดนั้นซ้ำๆ แต่แผลเป็น เราเห็นมัน เรารู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น เรารู้ว่าเราได้มันมายังไง แต่เมื่อเราลูบมัน สัมผัสมัน มันไม่เจ็บอีกต่อไปแล้วครับ ผีอดีตมันอาจจะยังแวบเข้ามาในหัว เพราะมันคือความจำ แต่พลังทำลายล้างของมันหายไปแล้วครับ มันทำอะไรหัวใจที่ถูกสติคุ้มครองและถูกเมตตาห่อหุ้มไม่ได้อีกต่อไป 2. มันเปลี่ยนจากคำพิพากษาเป็นบทเรียน เมื่อก่อนอดีตคือผู้พิพากษาที่คอยตัดสินเรา แกมันเลว แกมันล้มเหลว เราต้องรับโทษตลอดชีวิต แต่ชีวิตบทใหม่
อดีตมันกลายเป็นครูครับ เป็นครูที่ดุที่สุด แต่ก็สอนเราได้ดีที่สุด ความผิดพลาดกลายเป็นภูมิคุ้มกัน เพราะเราเคยเจ็บแบบนั้น วันนี้เราถึงระวังมากขึ้น เพราะเราเคยทำร้ายคนอื่น วันนี้เราถึงเห็นใจคนอื่นมากขึ้น เพราะเราเคยล้ม วันนี้เราถึงแข็งแกร่งและเมตตาต่อตัวเองได้มากขึ้น เราเปลี่ยนขยะให้เป็นปุ๋ยครับ เราเปลี่ยนความมืดมิดให้เป็นแสงสว่างแห่งปัญญา 3. มันเปลี่ยนจากการแบกโลกเป็นการอยู่ในปัจจุบัน เมื่อมือของเราว่าง ว่างจากการกำถ่านไฟในอดีต ว่างจากการคว้าความกังวลในอนาคต เราจะมีมือไว้สำหรับปัจจุบันขณะครับ เราจะมีพลังกลับมาทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เราจะได้ยินเสียงคนรักที่พูดกับเราเดี๋ยวนี้ เราจะได้เห็นความสวยงามของท้องฟ้าในวันนี้ ชีวิตมันไม่ได้อยู่ในเมื่อวาน ชีวิตมันไม่ได้อยู่ในพรุ่งนี้ ชีวิตมันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ นี่คือชีวิตบทใหม่ที่ฮีลใจธรรมะอยากมอบให้ทุกท่านครับ ชีวิตที่ไม่ปฏิเสธอดีต แต่เรียนรู้จากมัน ชีวิตที่ให้อภัยตัวเองได้ และอนุญาตให้ตัวเองมีความสุข บทลงโทษมันจบแล้วครับ คุกมันเปิดแล้ว จงเดินออกมาและใช้ชีวิตของคุณด้วยสติและเมตตานับตั้งแต่วินาทีนี้ครับ สวัสดีครับ